และเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าตัวเกมกันแล้วนะครับสำหรับเกมมาจองเวสองของเราทุกคนมาวันนี้ เริ่มต้นกันเลยวันนี้เราจะมาอัปเดตสูตรนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปที่แล้วก็สามารถไปตามได้ในคลิปนี้ทุกคน มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตสูตรกันนะครับทุกคนสำหรับสูตรนี้นะวันนี้ก็เป็นเดือนตุลาคมนะครับต้นเดือนตุลาคมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้จะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าทุกคนก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนมาวันนี้เรามากับทุนเพียงสามร้อยเท่านั้นนะครับทุกคนเออมา ก่อนจะไปก็เดี๋ยวเราเหมือนเดิมมาดูตารางรายจ่ายและเงินรางวัลกันก่อนโอเคสัญลักษณ์ scatter ก็คืออักษรจีนของเราทุกคน Y ก้อนทองก็คือสัญลักษณ์ Y แพงที่สุดจะเป็นภาษาจีนสีเขียวไล่เรียงลงมาเลยประมาณนี้แล้วก็จะมีสองเหรียญและสองเชือกนะครับถูกที่สุดโอเคมีสัญลักษณ์เหลี่ยมทองหากสัญลักษณ์เหลี่ยมทองจ่ายรางวัลก็จะกลายเป็น Y ทันทีนะครับด้านนอกมีตัวคูณคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณห้าถ้าเกิด scatter มาสามตัวก็ได้สิบรอบหมุนฟรีและตัวคูณก็จะเปลี่ยนเป็นคูณสองคูณสี่คูณหกคูณสิบประมาณนี้ไม่สามารถซื้อ feature ได้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวมาอัปเดตสูตรกันวันนี้ก็คือสูตรการไล่ bet ของคลิปนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดูได้ก่อนนะครับทุกคนเออ ขั้นตอนแรกของเราก็คือเลือกจำนวนเดิมพันที่ต่ำที่สุดทุกคนไม่เปิดเทอร์โบกด auto สิบรอบแล้วก็นับนะครับทุกคนว่าภายในสิบรอบเนี่ยตัวคูณเราสูงสุดอยู่ที่คูณเท่าไหร่ถ้าภายในสิบรอบตัวคูณไปสูงสุดอยู่ที่คูณห้าเราก็เพิ่มไปเล่น bet ห้าถ้าในสิบรอบตัวคูณสูงสุดอยู่ที่คูณสามเราก็เพิ่มไปเล่น bet สามประมาณนี้นะครับทุกคนมากด auto ลุยกันเลยสิบรอบเดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นอย่างไรวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามอีกหนึ่งทีละกันทุกคนมา รอจังหวะตัวคูณดูซิว่าจะไปถึงคูณไหนแล้วเราก็เล่นอยู่ที่ bet นั้นนะครับโอ้โหตอนนี้เงียบมาสี่ทีสุดท้ายและท้ายสุดโอเคขยับมาที่คูณสองมาขยับมาที่คูณสามสวยๆคูณห้าไหมคูณห้ามาทุกคนโอเคจังหวะนี้สูงสุดอยู่ที่คูณห้านะครับเดี๋ยวจบนี่เราไปเล่น bet ห้ากันทุกคนมา วันนี้เราเอาทุนมาสามร้อยเดี๋ยวเราตั้งเป้าไว้สัก สามพัน ละกันทุกคนสิบเท่าไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ถ้าถึงเมื่อไหร่เราพอทันทีนะครับทุกคนมาอย่างไรหนึ่งทีสุดท้ายและท้ายสุด ขงเบ้งไปกันต่อทุกคนมาเออสวยๆมาจะเป็นอย่างไรทุกคนวันนี้ตอนนี้เราสูงสุดอยู่ที่คูณห้านะครับ โอเคมาสูงสุดคูณห้าเดี๋ยวเราไปเล่น bet ห้ากันทุกคน โอเคขยับมาเล่นที่ bet ห้านะครับจังหวะนี้กด auto สิบรอบไป ลุยกันยาวๆทุกคนมา จะเป็นอย่างไรสำหรับ bet ห้าของเราทุกคนวันนี้ตั้งไว้ สามพัน จะถึงหรือเปล่านะครับทุกคนเออมา เจ็ดทีสุดท้ายและท้ายสุดทุกคนโอเคสวยๆมา ขยับมาที่คูณสองแล้วนะครับตอนนี้มาสูงสุดอยู่ที่คูณสองนะทุกคน โอเค มาขยับมาที่คูณสามเออโอ้โหตอนนี้สูงสุดอยู่ที่คูณสามหากจบสิบรอบนี้ให้เราเพิ่มไปอีกสามนะครับทุกคนจาก bet ห้าก็เป็น bet แปดนะครับ มาตอนนี้สูงสุดอยู่ที่คูณสามจะเป็นอย่างไรทุกคน โอเคไม่ถึงคูณห้านะไม่หลุดคูณห้านะครับทุกคนตอนนี้สูงสุดคูณสามมา โอเคสวยคูณสามไปคูณห้าไหมโอเคสวยๆคูณห้ามาแล้วทุกคนจังหวะนี้เออถ้าเกิดคูณห้ามาแบบนี้ก็ให้เราเล่น bet สิบนะครับทุกคนห้าบวกห้าเป็น bet สิบนะทุกคนมาจังหวะนี้หนึ่งทีสุดท้ายและท้ายสุดจะเป็นอย่างไรไปกันต่อยาวๆเลยวันนี้ทุกคนหืมตอนนี้ยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะตอนนี้ได้มากำไรแค่สามสิบเท่านั้นเอามาสามร้อยตอนนี้ได้มาสามร้อยสามสิบโอเค ขยับไปเล่น bet สิบกันทุกคนมา ไปลุยกันสิบรอบดูซิจะเป็นอย่างไรทุกคนสำหรับ bet สิบของเรามาอย่างไรคูณสองไปเป็นที่เรียบร้อยสวยๆคูณสามมาแน่นอนโอ้โหไม่คูณห้ามาตอนนี้สูงสุดอยู่ที่คูณสามทุกคนเออไปกันต่อไปกันต่อสวยๆเต็มจอมาจังหวะนี้อย่างไรมากันต่อโอ้โหมี วาย แถวสองแถวสาม วาย มาแถวสองแถวสามเต็มจอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับทุกคนสำหรับ bet สิบของเราทุกคนมา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เงินรางวัล super mega มันมาแล้วทุกคนมันเริ่มมาแล้วมาขาดอีกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นทุกคนเราจะได้พอมาขาดอีกแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นทุกคนเราจะได้พอสวยๆมีวายมาเต็มจอโอ้โหมันเริ่มไหลมันเริ่มไหลมาแล้วทุกคนเต็มจอช็อตนี้อย่างไรคูณห้าคูณห้าได้สี่เหลี่ยมต่อมาอีกเก้าร้อยสามสิบเจ็ดอีกเก้าร้อยสามสิบเจ็ดได้รุน scatter โอ้โหขาดอีกสองร้อยเท่านั้นทุกคนแม่ เสียดายจังทุกคนขาดอีกแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นทุกคนมาจังหวะนี้ได้มาอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เงินรางวัล super mega โอเคเจ็ดทีสุดท้ายเจ็ดทีสุดท้ายจะเป็นอย่างไรทุกคนมา ดูกันยาวๆเลยเออแถวสองกลายเป็นวายมาขาดอีกแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นโอ้โหสวยๆ สามพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมา โอเค ถึงเป้าเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะพอทันทีเลยนะครับทุกคนมาได้มาอีกหกร้อยแปดสิบห้านะมาขอพอเลยละกันทุกคนวันนี้เราตั้งเป้าไว้วันที่ สามพัน ทุกคนตอนนี้ทะลุมาที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ กันเลยทีเดียวนะโอ้ยก็เกินคาดนะครับสำหรับวันนี้ใครอยากเห็นเราทำบั๊กเกมอะไรหรือว่าไล่ bet เกมอะไรก็คอมเมนต์ชื่อเกมมาไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ